สวัสดีค่ะ student วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมกันนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องภาษีนะคะ student คะ มีใครตอบได้บ้างไหมคะว่าภาษีคืออะไร อะไรคือภาษี ภาษีหมายถึงอะไร มีใครตอบได้บ้างไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไปเรียนรู้เนื้อหาความหมายของภาษีกันนะคะ เราจะได้เข้าใจว่าภาษีหมายถึงอะไร ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักความหมายของภาษีก่อนนะคะ ว่าภาษีคืออะไร ภาษีคือเงินที่รัฐบาลเรียกเก็บจากประชาชนที่มีรายได้ เป็นรายรับของรัฐบาลที่จะนำไปใช้จ่ายเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เช่น นำไปสร้างโรงเรียนเพื่อพัฒนาประเทศในด้านการศึกษา นำไปสร้างโรงพยาบาลเพื่อพัฒนาประเทศในด้านสาธารณสุข ประเภทของภาษีนะคะ student ประเภทของภาษีมีสองข้อใหญ่ๆ คือ ภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อมนะคะ student ในสไลด์ต่อไปเราไปเข้าเนื้อหาความหมายของภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อมพร้อมๆกันนะคะ ภาษีทางตรง คือ ภาษีที่รัฐบาลเก็บโดยตรงจากผู้ที่มีรายได้ตามอัตราที่รัฐกำหนด และไม่สามารถผลัดภาระให้ผู้อื่นเสียภาษีแทนได้ เรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผู้ผลิต บริษัท ห้างหุ้นส่วน เมื่อทำธุรกิจได้กำไร ต้องหักกำไรส่วนหนึ่งให้รัฐบาล เรียกว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ สรุปว่าภาษีทางตรงแบ่งออกเป็นสองหัวข้อหลักๆนะคะ คือ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีเงินได้นิติบุคคล ในสไลด์ถัดไปเราไปดูตัวอย่างของผู้ที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และเงินได้นิติบุคคล ว่าอาชีพไหนเสียภาษีอะไรบ้างนะคะ student ตัวอย่างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ children จะมีอาชีพครู หมอ พยาบาล ตำรวจ ทหาร ใช่แล้วค่ะ children อาชีพเหล่านี้คืออาชีพที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ตัวอย่างเงินได้ภาษีนิติบุคคลนะคะ children มีบริษัท ห้างสรรพสินค้า ผู้ถือหุ้นหรือเจ้าของธุรกิจเหล่านี้ เขาจะได้เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลตัส บิ๊กซี หรือเซเว่นอีเลฟเว่น เจ้าของธุรกิจเหล่านี้จะได้เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ children ภาษีทางอ้อมคือ ภาษีที่รัฐบาลเก็บจากผู้บริโภคและผู้เสียภาษีสามารถผลักภาระให้ผู้อื่นเสียภาษีแทนได้ โดยรวมเข้าไปกับราคาสินค้า เรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเอง ภาษีมูลค่าเพิ่มคือภาษีที่เก็บจากสินค้าอุปโภคและสินค้าบริโภค เช่น เสื้อผ้า อาหาร สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ นั่นเองนะคะ children ตัวอย่างภาษีมูลค่าเพิ่ม สินค้าอุปโภคนะคะ เสื้อผ้า ตู้เย็น ของเล่น เครื่องซักผ้า ทีวี โซฟา สินค้าอุปโภคเหล่านี้ คือสินค้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ children โดยภาษีมูลค่าเพิ่มจะรวมเข้ากับราคาสินค้านั้นๆนะคะ children สินค้าบริโภคคือ อาหาร เครื่องดื่ม ขนม สินค้าบริโภคเหล่านี้เราก็ได้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ โดยภาษีมูลค่าเพิ่มจะรวมไปกับรายการนั้นๆนะคะ สินค้าและบริการที่รัฐจัดให้แก่ประชาชน คือ สิ่งที่รัฐสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนั่นเอง โดยรัฐบาลนำเงินภาษีของประชาชนมาสร้างเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน เช่น ไฟฟ้า น้ำประปา สร้างขึ้นเพื่อช่วยให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตนั่นเอง สร้างโรงเรียนเพื่อช่วยให้ประชาชนได้มีความรู้ สร้างถนน สร้างสะพาน และติดตั้งแสงสว่างตามถนน เพื่อให้ประชาชนได้เดินทางอย่างปลอดภัย และมีแสงสว่างในยามกลางคืนนะคะ student ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ อันดับแรกให้ student นำสมุดขึ้นมานะคะ พร้อมกับเขียนวันที่เดือน พศนะคะ student ครั้งที่หนึ่งเขียนวันที่เต็มนะคะ พอเขียนเสร็จแล้วต้อง underline ด้วยนะคะ underline เสร็จบรรทัดถัดมาเขียนครั้งที่หนึ่งตามด้วย topic topic เรื่องอะไรคะ student ใช่แล้วค่ะ topic เรื่องภาษีและการแข่งขันทางการค้า Answer the question number one ภาษีหมายถึงอะไร ภาษีหมายถึงอะไรคะ student Teacher อธิบายให้ฟังในสไลด์ต้นๆแล้วนะคะ ว่าภาษีหมายถึงอะไร Number two ภาษีแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ภาษีแบ่งออกเป็นกี่ประเภทใหญ่ๆคะ student ใช่แล้วค่ะ ตอบลงไปนะคะ Number three ภาษีที่รัฐบาลเก็บโดยตรงจากผู้ที่มีรายได้ เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรคะ student ใช่แล้วค่ะ ตอบลงไปเลยนะคะ Number four ภาษีที่เก็บจากผู้ซื้อสินค้าและบริการเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรคะ student Number five สินค้าและบริการที่รัฐบาลจัดให้แก่ประชาชนมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ student ข้อสุดท้าย number six ใครเป็นผู้เสียภาษีให้แก่รัฐบาลคะ ใครเป็นผู้เสียภาษีให้แก่รัฐบาลคะ student ใช่แล้วค่ะ ตอบลงไปเลยนะคะ หลังจากเสร็จข้อ หก แล้ว ให้ student underline ด้วยนะคะ underline เสร็จแล้ว ให้ student ถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มในรายวิชา วิชานี้วิชาอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปให้ชัดเจนนะคะ ให้ teacher สามารถตรวจได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการสอนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ